ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้นะครับผมทำเครื่อง นะครับ สีเครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนแกนเป็นลูกปืนใหม่นะครับแล้วก็ ทำระบบสีเป็นระบบงานหนักนะครับระบบขัดเป็นแซมสามนะครับ เครื่องนี้รับจ้างได้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมทำท่อพิเศษให้นะครับเป็นไซโลนะครับแต่ว่าให้มันสูงขึ้นหน่อย นะครับ ตรงนี้ถอดได้นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้เป็นสองระบบนะครับมีหัวสีและก็หัวบด นะครับการใช้งานนะครับระบบร่อนผมเพิ่มให้ นะครับระบบร่อนข้างบนนะครับปกติมันจะเป็นโถธรรมดานะครับ ตัวนี้ผมก็เลยใส่ให้ ปึ๊บนะครับเสียบปลั๊กนะครับใช้งาน ระบบเบรกเกอร์ผมทำให้เรียบร้อยนะครับ ระบบตัดไฟนะครับรับประกันมอเตอร์หนึ่งปีเต็มนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ อ่ะครับสับสวิตช์ แล้วก็เริ่มปล่อยข้าวด้านบนนะครับ นะครับพอข้าวเดินเรียบร้อยนะครับเราก็เริ่มหมุนขวามือนะครับทีละเกลียวนะครับ ช้าๆนะครับ จุดนี้เป็นจุดให้ข้าวตกนะครับ พอเราสีเราปล่อยข้าวได้แล้วนะครับ ก็เริ่มหมุนขวามือทีละเกลียวนะครับ ได้จุดที่สะอาดแล้วนะครับเราล็อกน็อตหางปลาเข้าไปเลยนะครับ ครับล็อกน็อตหางปลาตรงนี้เข้าไปนะครับ ปึ๊บนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเครื่องนี้เป็นระบบสีเร็วอยู่แล้วนะครับ ผมจะเทสสีข้าวหนึ่งกระสอบนะครับว่ามันจะกี่นาทีนะครับ เมื่อระบบสีสมบูรณ์นะครับ สังเกตแกบนะครับที่ลง ที่ลงมานะครับ ปัญหาที่เกิดจากเครื่องสเปคโรงงานนะครับ มันมันจะมี ระบบตะแกรงขยับนะครับตัวนี้ผมทำชุดล็อกให้เลยเป็นระบบงานหนักที่ผมขาย ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ เครื่องนี้ได้เต็มระบบนะครับร่อนเต็มระบบด้วย นะครับจุดตกของข้าวนะครับเราก็ อยากร่อนมากร่อนน้อยอยู่ที่เรานะครับตัวนี้ผมทำไว้ให้นะครับ ผมจะเทสสีหนึ่งกระสอบเลยนะครับมาดูว่ามันจะเร็วหรือเปล่าเร็วมากหรือเปล่า รุ่นนี้นะครับผมให้ไม่เกินสิบสองนาทีนะครับ ครับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ อยากได้เครื่องแบบนี้นะครับ ถ้าผมว่างผมก็จะทำไว้เรื่อยๆนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับเครื่อง ข้างในใหม่หมดนะครับ ก็ถ้าจะเก่าเก่าแค่สีแค่นั้นนะครับส่วนลูกค้าท่านไหนที่อยากได้สีใหม่เลยนะครับ ก็เพิ่มค่าสีแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่า ไม่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับระบบทุกอย่างนะครับผมทำไว้ให้หมดแล้ว ครับเสริมความแข็งต่างๆนะครับระบบร่อนนิ่งดี ดูข้าวไหลนะครับ ก็ตอนนี้แกนยังใหม่อยู่นะครับ นะครับก็จะมี หักบ้างนิดหน่อยแต่ว่า ถ้าสีไปอีกสักสองสามกระสอบนะครับนิ่งกว่านี้อีกเยอะนะครับข้าวจะสวยกว่านี้เยอะ หรือว่าใครที่มีเครื่องเก่าอยู่นะครับอยากได้ระบบหัวสีพิเศษนะครับก็ติดต่อที่เบอร์ผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง นะครับ ลูกค้าจะเทิร์นก็ได้นะครับผมมีทุกรุ่นทั่วประเทศไทยนะครับ นี่นะครับหนึ่งกระสอบหัวอาหาร เครื่องนี้ถ้าลูกค้ารับเองหน้าร้านก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ นี่นะครับคือระบบสีที่สมบูรณ์นะครับมีเป็นชุดล็อกตะแกรงเลยนะครับ ก็ลำที่ออกมานะครับไม่ไฟเข้าปนน้อยที่สุด
หรือลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากได้โหมดรับจ้างเป็นงานพิเศษนะครับ สีและบดแกบในขั้นตอนเดียวนะครับก็ ติดต่อที่เบอร์ผมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สองนะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ถ้าจะเอาไปรับจ้างสีจริงๆนะครับแล้วก็ตักลำขายได้เลยนะครับ นี่นะครับข้าวหนึ่งกระสอบใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็เป็น เครื่องที่ผมเซตขึ้นเองนะครับระบบจุดอ่อนของเครื่องผมเอาออกหมดเลย ครับแล้วก็ใส่ รุ่นใหม่ แทนนะครับ รุ่นนี้ระวังแค่เรื่องเดียวนะครับคือจุดร่อนข้างบนนะครับก็ อย่าให้ข้าวนะครับ ขาดช่วงนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นระบบเครื่องสีเร็วนะครับ ข้าวขาดช่วงเมื่อไหร่นะครับมันจะมีเม็ดข้าวปนออกมา ส่วนมากข้าวด้านบนนะครับจะร่อนไม่ทัน ระบบร่อนผมว่าเร็วมากแล้วนะครับ แต่ระบบสีเร็วกว่า ครับเครื่องนี้ยังไม่มีลูกค้าจองนะครับส่วนระบบบด นะครับผมได้เปลี่ยนชุดฟันบดแล้วก็ลูกปืนให้หมดแล้วนะครับมันก็เหมือนเครื่องใหม่นะครับแต่ว่า สีอาจจะดู เก่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเกิน เกินระบบเครื่องใหม่แน่นอน รุ่นนี้ผมทำเสร็จแล้วก็เหลืออีกสองเครื่องนะครับถ้าเป็นหัวรุ่นนี้ หรือว่าใครอยากสั่งซื้ออะไรแยก อย่างเช่น ตัวร่อนด้านบนนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ อะไรเครื่องสีผมมีทุกรุ่นนะครับ แล้ว หรือว่าจะอยากได้มอเตอร์นะครับมือสองผมรับประกันให้หนึ่งปีเหมือนกัน เครื่องนี้ลงตัวแล้วนะครับผมเทสสีข้าวหนึ่งกระสอบ กี่นาที ครับรวม present นะครับแต่ผมให้ไม่เกินสิบสองนาทีนะครับถ้าข้าวปล่อยไหลแบบเสมอเสมอนะครับ รับจ้างได้นะครับงานหนักๆใช้ได้นะครับ ส่วนเศษฟาง เมื่อเสร็จปุ๊บนะครับ ปล่อยออกนะครับ แล้วก็หน้าแปลนแซมสามนะครับคลายออกเมื่อใช้เครื่องเสร็จแค่นั้นเอง การใช้งานเครื่องง่ายๆนะครับแล้วก็ สับสวิตช์ กลับที่เดิม นะครับหยุดอยู่ตรงกลางนะครับ เมื่อเราจะใช้หัวบดนะครับเราก็ สับขึ้น สับขึ้นอย่างนี้ นี่นะ หัวบดไม่ไม่เทสก็ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับระบบสีพิเศษมันมีอย่างนี้ เนี่ย เห็นไหมครับปกติเข้าไปอยู่แกบเนี่ยจะเยอะมากแต่ อันนี้เกือบละเอียดเลยเพราะว่าระบบสีเราสมบูรณ์นะครับ โอเคครับใครอยากได้เครื่องนี้ติดต่อที่เบอร์ผมนะครับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สองนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ